สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาหยอดน้ำกรดเนาะ หาก็ได้กรีดมีดแรกครับ หลังจากที่ เอ่อ หยุดไปประมาณสี่มื้อเนาะ ก็ไปธุระครับ กลับบ้านเนาะ พามาถ่ายเบิ่งมีดแรกหลังจากหยุดไปสี่มื้อก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังบ่ได้หยุดเหิงปานใดเนาะ ก็ออกดีคือเก่าอยู่เนาะ มื้อนี้ผมหยอดบ่แล้วครับ ผมสิ ปกติก็สิหยอดมาแต่พู้นเนาะ มาฮอด มาฮอดแถวนี้แหละพี่น้อง เหลือส่วนทางใต้ เหลือส่วนทางใต้ไปพู้นนี่ผมสิบ่หยอดครับ สิลองบ่หยอดเบิ่งเนาะ ว่ามันสิแข็งบ่ เป็นแนวใดนะครับ หยอดมาฮอดต้นนี้ต้นสุดท้ายครับ ผมก็เคยเฮ็ดอยู่ประมาณสองมีดเนาะ นี่ครับบ่ได้หยอดพี่น้อง นะ ก็ใช้ได้อยู่เด้อพี่น้อง มันก็แข็งอยู่ แต่ว่ามันก็นานแข็งครับ นี่ครับ อันนี้ยังบ่ได้หยอด หลายต้นอยู่ประมาณร้อย ประมาณร้อยขึ้นไปละ แถวนี้นะ เลือดคันบ่ฮอดก็เกือบร้อยแถวนี้ เพราะมันไปทางสวนพู้นมันสิมีทางนั้นนำครับ อาจสิบ่ฮอดร้อยต้น มันก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองมื้อนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงถึงสิแข็งนะครับ แล้วก็บ่ได้แข็งแบบหยอดน้ำกรดนะครับ มันสิเริ่มแข็งจากทางใต้ ทางใต้นี่สิแข็งญ้อนน้ำเลี้ยง หมักกับยางครับ มันเป็นสิเป็นส้มๆ แล้วมันก็เริ่มแข็งจากทางใต้แล้วก็ทางขอบ ทางเทิงนี่ก็สิแข็งญ้อนถูกอากาศนำเนาะ อ่า พี่น้องอาจสิคุ้นๆกับการที่เราบ่ได้หยอดเหิงแล้วไปหยอดนะมันสิทางเทิงมันสิเริ่มแข็งนะครับ สิเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับหน้าที่บ่แม่นหน้าฝนเนาะ หน้าแล้ง หน้าหนาวจั่งซี้แหละ หรือว่า ไอ้ตอนที่ฝนบ่มีเนาะ ถ้าฝนมีก็ช่วงหน้าฝนก็หยอดน้ำกรดดีกว่าพี่น้อง แต่ลางหม้องก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเขาบ่ซื้อคันบ่หยอดน้ำกรด แต่นี่ผมเฮ็ดไปงวดหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดแค่สองมีดครับ อันนี้ผมสิลองเฮ็ดทุกมีดเบิ่งว่าสิหก หกมีด หกมีดขายเนาะ สิไปขายเบิ่งเขาสิตีบ่ว่า มัน มันบ่หยอดน้ำกรดนะครับ ข้อดีคือ ย่างกรีดรอบเดียวนะครับ บ่ต้องมาหยอด ย่างหยอดน้ำกรดอีกนะครับ ข้อดี ประมาณนั้นเนาะ อ่า แล้วก็ยางมันสิแข็งพี่น้อง ยางแข็งปึ้งๆเลยแหละ ข้อดีเนาะ ผมพยายามหาข้อดีอยู่ ข้อดีก็น่าสิมีส่ำนั้นนะพี่น้อง อากาศเออ บ่ได้เปลืองน้ำกรดเนาะ แต่การน้ำกรดก็บ่ได้แพงดอก แต่ก็ถือว่าอยู่ในข้อดีเนาะ บ่เปลืองน้ำกรด น้ำกรดบ่ถึกหน้ายางนะ เวลาหยอดเฮาคนมันอาจสิเต้นใส่หน้ายางพี่น้อง แล้วก็เวลาเฮาเทเก็บยางมันก็ น้ำกรดมันก็บ่ดีอยู่แล้วเนาะ ถึงเขาสิบอกว่ามันบ่มีผลต่อยางพาราก็ มันบ่ดีพี่น้อง มันส้มๆ ผมเคยกินน้ำกรด บ่แม่นตั้งใจกินพี่น้อง มันเข้าปาก ส้มแบบออกส้มๆเนาะ เข้าบ่หลายเนาะ ข้อดีน่ะ บ่เปลืองน้ำกรด กรีดรอบเดียวจบ บ่ต้องมาย่างหยอดอีก ไปเฮ็ดธุระอย่างอื่นได้นะครับ กรณีจำเป็นที่ บ่ มีเวลามาหยอดนะครับ แต่ถ้ามีเวลามาหยอด มาหยอดดีกว่าพี่น้อง ข้อเสียครับ เป็นหยังคือว่ามาหยอดดีกว่า ข้อเสียคือ กรีดหน้าฝนบ่ได้พี่น้อง แล้วก็ เนาะ มันฝนห่ำมันก็เสีย แล้วก็เวลากรีดนี่มันสิช้า ช้าคูณสองไปเลย หลังจากที่ต้นหนึ่งใช้เวลาสมมุติเนาะ มาสิพอต้นหนึ่งใช้เวลาสิบวิ มันสิใช้เวลายี่สิบวิ แล้วแต่ต้น พี่น้อง บวกลบ เพราะว่ามันต้องพลิก พลิกคู่มีดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึง ว่าผ่านไปมื้ออื่นมันสิเป็นแนวใด มันเริ่มแข็งปานใดนะครับ มื้ออื่นมันสิพักเนาะ ข้อเสียคือมันช้าพี่น้อง แล้วก็ นั่นแหละ ข้อเสียคือช้า กรีดหน้าฝนบ่ได้ แล้วก็ คันสิเก็บนี่ต้องถิ้มไว้ประมาณสองมื้อจั่งสิเก็บได้ มันจั่งแข็งชัวร์นะครับ ถ้าเกิด กรีดมื้อนี้ มื้ออื่นสิเก็บจั่งซี้ มีดสุดท้ายนั่นต้องหยอดน้ำกรดนะครับ เพราะซั้นมันสิ บ่แข็งพี่น้อง มันแข็งอยู่มันแข็งบ่เบิดนะ ก็สิมีอันแหลวอยู่ ประมาณนั้นพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นพามาเบิ่งอีก อ่า สิเป็นคลิปแยกเนาะ บ่ได้รวมกันเนาะ อันนี้ก็พอกันส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ